หลังจากการเย็นตัวลงของพื้นผิวโลกเมื่อ สี่พัน ล้านปีก่อน เกิดการยกตัวขึ้นของชั้นหินเหนือผิวน้ำ จนแผ่นดินผืนแรกกำเนิดในราว สองจุดห้า พันล้านปีต่อมา ตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบัน การเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลกและมหาสมุทรไม่เคยหยุดนิ่ง ภายใต้พื้นผิวโลกมีความเคลื่อนไหวและการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ก่อเกิดภูมิประเทศและทรัพยากรอันหลากหลาย รวมถึงปรากฏการณ์ทางธรรมชาติต่างๆ จากการศึกษาทางธรณีวิทยา รวมถึงความพยายามในการจัดแผนที่โลกของนักวิทยาศาสตร์ในอดีต ส่งผลให้เกิดการลบล้างความเชื่อที่ว่าแผ่นดินไม่เคยเกิดการเปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะการเสนอทฤษฎีการเลื่อนไหลของทวีป ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า โดยอัลเฟรด เวเนเก นักอุตุนิยมวิทยาชาวเยอรมัน ที่สังเกตเห็นถึงความสอดคล้องกับรูปแบบชายฝั่งตะวันออกของทวีปอเมริกาใต้ และฝั่งของตะวันตกของทวีปแอฟริกา ทำให้เกิดการตั้งสมมติฐานว่า เมื่อราว สองร้อย ล้านปีก่อน โลกประกอบด้วยแผ่นดินผืนเดียวที่เรียกว่ามหาทวีป หรือพันเจีย เมื่อถูกล้อมรอบด้วยมหาสมุทรขนาดใหญ่ และมหาทวีปนี้ประกอบไปด้วยดินแดนลอเรเซีย และดินแดนกอนวานาทางตอนใต้ จนกระทั่งมหาสมุทรแอตแลนติกเกิดการขยายตัว ทำให้แผ่นดินเคลื่อนที่และแยกตัวจากกัน จนกลายเป็นทวีปและมหาสมุทรดังที่ปรากฏในปัจจุบัน แนวคิดเรื่องพันเจียได้รับการสนับสนุนจากหลักฐานทางวิทยาศาสตร์มากมาย โดยเฉพาะการค้นพบซากดึกดำบรรพ์ของมีโซซอรัส ซึ่งสามารถพบได้เฉพาะในทวีปอเมริกาใต้ และทวีปแอฟริกา และไซโซกาซัส สัตว์เลื้อยคลานในยุคไทรออสซิก ซึ่งอาศัยอยู่ในประเทศบราซิล และทวีปแอฟริกาใต้เท่านั้น รวมถึงการค้นพบร่องรอยธารน้ำแข็งโบราณ และการขุดพบแหล่งกำเนิดถ่านหิน และน้ำมันดิบในปัจจุบัน ที่แสดงให้เห็นว่า ครั้งหนึ่งแผ่นดินทั้งหลายเป็นส่วนหนึ่งของทวีปหรือพันเจีย หลังจากปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เป็นต้นมา นักธรณีวิทยาได้ให้ข้อสรุปกันว่า แผ่นเปลือกโลกหรือแผ่นธรณีภาค มีการเคลื่อนที่ตลอดเวลาจากการขยายตัวของมหาสมุทร ส่งผลให้เกิดทฤษฎีธรณีแปรสัณฐาน ซึ่งกลายเป็นทฤษฎีที่ได้รับการยอมรับในที่สุดในการอธิบายถึงการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลกในขณะนี้ การเคลื่อนที่ของแผ่นธรณีภาค แผ่นธรณีภาคคือแผ่นเปลือกโลกและเนื้อโลกชั้นบนสุด ซึ่งวางตัวอยู่บนพื้นฐานธรณีภาค หรือชั้นเนื้อโลกที่ประกอบไปด้วยหินหลอมเหลวที่มีอุณหภูมิร้อนจัด การเคลื่อนที่ของแผ่นธรณีภาคเกิดขึ้นจากการพาความร้อนของหินหนืดในชั้นเนื้อโลก เมื่อหินหนืดมีอุณหภูมิสูงขึ้นจากความร้อนภายในแกนโลก จะเกิดการขยายตัวและลอยตัวขึ้นออกห่างจากจุดกำเนิดความร้อน แต่เมื่อหินหนืดมีอุณหภูมิลดลง จะเกิดการจมลงไปกับความร้อนอีกครั้ง เกิดเป็นวัฏจักรที่ทำให้เปลือกโลกเคลื่อนที่ได้ หรือที่เรียกกันว่ากระบวนการธรณีแปรสัณฐาน แผ่นธรณีภาคประกอบไปด้วยแผ่นธรณีภาคทวีป และแผ่นธรณีภาคมหาสมุทร และในปัจจุบันโลกของเราประกอบด้วยแผ่นธรณีภาคขนาดใหญ่เจ็ดแผ่น ได้แก่ แผ่นธรณีภาคแปซิฟิก แผ่นธรณีภาคอเมริกาเหนือ แผ่นธรณีภาคอเมริกาใต้ แผ่นธรณีภาคยูเรเซีย แผ่นธรณีภาคแอฟริกา แผ่นธรณีภาคอินเดียออสเตรเลีย และแผ่นธรณีภาคแอนตาร์กติก นอกจากนี้ยังมีแผ่นธรณีภาคขนาดเล็กแปดแผ่นแทรกตัวอยู่ระหว่างธรณีภาคขนาดใหญ่ทั้งหลาย ลักษณะการเคลื่อนที่ของแผ่นธรณีภาคแบ่งออกเป็นสามลักษณะ ลักษณะแรกคือการเคลื่อนที่แยกจากกัน เกิดขึ้นบริเวณรอยต่อของแผ่นธรณีภาค ซึ่งโดยส่วนมากจะเกิดขึ้นใต้มหาสมุทร การแยกตัวออกจากกันนี้ส่งผลให้เกิดร่องลึกใต้ทะเล ที่ทำให้หินหนืดดันตัวขึ้นมาตามรอยแยกดังกล่าว ก่อนสัมผัสกับอุณหภูมิที่ชั้นเปลือกโลกและเย็นตัวลง จนกลายเป็นแนวสันเขาและแนวภูเขาใต้มหาสมุทรในท้ายที่สุด แต่ถ้าหากการแยกตัวออกจากกันนี้เกิดขึ้นบนพื้นทวีป จะก่อเกิดหุบเขาทรุด เช่น The Great Rift Valley ในทวีปแอฟริกา การเคลื่อนที่ชนกันเกิดขึ้นได้สามกรณี คือ หนึ่ง เมื่อแผ่นธรณีภาคเคลื่อนที่กับแผ่นธรณีภาคใต้มหาสมุทร และจากการที่แผ่นธรณีภาคใต้มหาสมุทรมีความหนาแน่นมากกว่า ส่งผลให้เมื่อประทะกัน แผ่นธรณีภาคใต้มหาสมุทรจะมุดตัวลง ก่อให้เกิดร่องลึกใกล้ชายฝั่ง เช่น การชนกันของแผ่นธรณีภาคนาซาและแผ่นธรณีภาคอเมริกาใต้ ก่อให้เกิดร่องลึกเปรู ชิลีในอเมริกาใต้ นอกจากนี้ การมุดตัวลงของแผ่นเปลือกโลกลงไปถึงชั้นเนื้อโลก ยังก่อให้เกิดการหลอมละลายของเปลือกโลกที่หมุนตัวลงไปอีกครั้ง ส่งผลให้หินหนืดดันตัวขึ้นมาตามรอยแยก จนกลายเป็นต้นกำเนิดของแนวภูเขาไฟอีกด้วย สอง การชนกันของแผ่นธรณีภาคมหาสมุทร ซึ่งแผ่นธรณีภาคที่มีความหนาแน่นกว่าจะจมตัวลง โดยที่นักธรณีจะเรียกบริเวณนี้ว่า เขตมุดตัวของแผ่นเปลือกโลก ซึ่งการมุดตัวลงนี้ก่อให้เกิดร่องลึกใต้มหาสมุทร เช่นเดียวกับแนวภูเขาไฟที่อยู่ภายหลังอาจยกตัวขึ้นมาเหนือผิวน้ำ จนกลายเป็นหมู่เกาะรูปโค้ง และเป็นเขตที่เกิดแผ่นดินไหวได้ง่าย การชนกันเองของแผ่นเปลือกโลกในทวีปก่อให้เกิดแนวเทือกเขา เช่นการชนกันระหว่างแผ่นธรณีภาคอินเดียออสเตรเลีย และแผ่นธรณีภาคยูเรเซีย ก่อให้เกิดการดันตัวขึ้นของชั้นหินบริเวณของแผ่นทวีปยูเรเซีย กลายเป็นเทือกเขาหิมาลัย และในปัจจุบันการเคลื่อนที่เข้าหากันของแผ่นธรณีภาคทั้งสองยังไม่ยุติ ส่งผลให้เทือกเขาหิมาลัยมีอัตราสูงขึ้นราว ห้า เซนติเมตรในทุกๆ หนึ่งร้อย ปีอีกด้วย การเคลื่อนที่ผ่านกันหรือสวนกัน เนื่องจากหินหนืดใต้เนื้อโลกมีอัตราการเคลื่อนที่แตกต่างกันในแต่ละพื้นที่ จึงส่งผลให้แผ่นเปลือกโลกเคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็วและทิศทางต่างกัน เมื่อแผ่นธรณีภาคทั้งสองเคลื่อนที่ผ่านกัน จึงทำให้เกิดรอยเลื่อนขนาดใหญ่ เช่นรอยเลื่อนแซนแอนเดรียสในสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นรอยเลื่อนที่มีความยาวกว่า หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตร ที่เกิดจากการเคลื่อนที่สวนทางกันของแผ่นธรณีภาคแปซิฟิก และแผ่นธรณีภาคอเมริกาเหนือ การเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลกก่อให้เกิดภูมิประเทศที่หลากหลาย รวมถึงการเปลี่ยนแปลงในโครงสร้างชั้นหินและแผ่นเปลือกโลกอีกด้วย เช่นรอยคดโค้ง หรือรอยเลื่อนในชั้นหินที่โค้งงอ ขึ้นจนกลายเป็นภูเขา ชั้นหินคดโค้งเกิดจากชั้นหินตะกอน ซึ่งมีอยู่ด้วยกันสองลักษณะ คือชั้นหินโค้งรูปประทุนคว่ำ และชั้นหินคดโค้งรูปประทุนหงาย รวมถึงการเกิดรอยเลื่อนจากความเค้น และความเครียดของการรับแรงอัดจากการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลก ซึ่งก่อให้เกิดปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ และภัยธรรมชาติต่างๆ เช่น การเกิดแผ่นดินไหว และการระเบิดของภูเขาไฟ ลักษณะของรอยเลื่อน รอยเลื่อนในแนวดิ่งประกอบไปด้วยรอยเลื่อนปกติและรอยเลื่อนย้อน การก่อเกิดความสูงที่แตกต่างกันของแผ่นเปลือกโลกทั้งสองฝั่ง ซึ่งจะทำให้เกิดหน้าผาสูงชันที่พังทลายได้ง่าย รวมถึงพื้นที่ราบที่เกิดการทรุดตัวตามแนวดิ่งของหน้าผาสูง เช่นหุบเขาแม่น้ำไรในเยอรมนี อีกด้านหนึ่งที่ยกตัวขึ้นสูงจะก่อให้เกิดภูเขาบล็อก เช่นภูเขาเซียราเนวาดาในสเปนและภูเขาแบล็กฟอเรสต์ในเยอรมนี รอยเลื่อนในที่ราบ การเคลื่อนที่แนวนี้จะไม่ทำให้เกิดหน้าผาหรือหุบเขาทรุด แต่จะเกิดรอยเลื่อนขนาดใหญ่ หรือล่องลึกตามรอยเลื่อนการเคลื่อนที่ เช่นรอยเลื่อนของแซนแอนเดรียสในสหรัฐอเมริกา ดังภาพตัวอย่าง อย่างไรก็ตามนักธรณีวิทยาจากทั่วโลกก็ยังคงต้องทำงานหนักและศึกษาจากปรากฏการณ์รอยเลื่อนต่างๆที่เคยเกิดขึ้นในอดีตกันต่อไป เพื่อที่จะทำนายอนาคตข้างหน้าได้ว่าจะเกิดรอยเลื่อนอีกเมื่อไหร่ หรือแผ่นเปลือกโลกจะแยกกันอีกเมื่อใด แต่ในปัจจุบันนี้มีรายงานว่าแผ่นเปลือกโลกต่างๆกำลังเคลื่อนที่แยกออกจากกันราวๆสองเซนติเมตรต่อปี ซึ่งแน่นอนว่ามันอาจจะไม่ส่งผลในปัจจุบัน แต่ว่าในอนาคตข้างหน้าอีกหลายล้านปี มันจะเห็นภาพชัดเจนเป็นรูปธรรม ถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับช่องดาวลูกเป็ดด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างพูดคุยกับเป็ดได้ และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากทางช่องดาวลูกเป็ดนะครับ วันนี้เป็ดต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันกับเนื้อหาสาระดีๆได้ใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ